ความสูงผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นแหละ แต่อยู่เล่นเส้นข้างอยู่ตรงนี้มันจะยิงกันตรงกลางเนาะ ตรงนี้เราน่าจะปลอดภัยไม่ก็อาจจะเจอสักลำสองลำแต่ว่า ไม่น่าเจอแล้วดูจาก คอแซที่อยู่ตรงนั้นทำไมไม่รู้ มี109เพื่อนเราอีก save คอแซน่าโดนยิงมากเลยดูมัน มี B25 มาทางนี้ ทุกลำมันอยู่ต่ำอ้าวมีหนึ่งลำต้องช่วย109ครับ ถ้าคุมปีกซ้ายได้ก็จะดีมาก เราค่อยไปยิงในตัวพวกตรงกลางด้านหลัง แต่ว่า109 head on เลยเหรอ 109Z เพิ่งเห็น มัน Z วายโดนด้วย ยิงไม่โดน <laughs> เราเลี้ยวเร็วกว่ามัน Energy ก็น่าจะคุมดีกว่าว่าสำหรับตอนช่วงแรกอ่าฮะ ทำไมถึงเลี้ยว โอ้ได้แค่ฮิต มันไปไหนอ่ะมันดิ่งลงไปเลยเหรอ ผมไม่ลงนะ เนี่ยจะเสียเปรียบตรงกลางเอา เฮ้ย มี P51 อีกลำ Energy เรายังเต็มครับ 109Z คือตอนนี้ฝั่งนู้นไอ P51 ต้องเลือกแล้วว่าจะไปช่วย PC7 หรือว่าจะมายิงผม ปืนใหญ่เหลือ4 6นัดโอเคมันเลือกยิงผม <laughs> ลำนี้ turn time 23 วิแย่มาก ยิงไปก่อน กดผิดกดผิดกดผิด ไม่โดนเลย ได้ไงเนี่ย คือผมน่าจะเลี้ยวเร็วกว่ามันเลี้ยวด้านบนผมเลี้ยวลงด้านล่างEnergy มากกว่าสวย โดนได้ไหม โอ้โหปืนใหญ่ไม่โดนโดนแค่ปืนกลเล็ก อะไรยิงปตอนะ high speed retract flap ไม่ทัน เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วไม่เป็นไรครับ Energy เราสูงมากสูงกว่าเยอะมาก โอเคโอเค ไฟไหม้ไปแล้วเหลือแค่เราเลี้ยวตามมันจนกว่ามันจะตาย อย่าเอาตัวไปอยู่ด้านหน้าป้อมปืนมันก็พอ Energy เราหมดได้ตอนนี้เรามี แค่2คนแต่ปตอมันจะยิงเราโดนนะดิไม่โดนหรอกมั้ง ไป เรียบร้อย เรียบร้อยอย่าง ออกได้แล้วนักบินจะไม่ตายแล้ว อุ้ยโอ้โห <laughs> ระเบิดหมดเลย <laughs> กลายเป็นก้อนเลยไม่รู้ มันยังไม่เอานักบินออกครับไม่ยอม มันไม่ยอม โอเคออกแล้ว มี P51 อีกลำมาหาผม กระสุนปืนใหญ่เหลือ40นัดจาก58นัดเอ้ยใช้โอเคอยู่นะแต่ปืนกล ทำไมปืนกลมันหมดไวจัง มีคอแซฝั่งนู้นจะตายหมดแล้วผมได้คิวเดียวอยาก top เซิร์ฟต้องได้อีก2 kill เป็นไปแทบจะไม่ได้แล้ว P51 กับ Fog Wolf Fog Wolf เราดูจะเหมือนจะเลี้ยวเริ่มแพ้แล้วครับ ความเร็วผมได้มากๆ คือผมยิงมัน ยิงปืนใหญ่ไม่โดนมันเลย ไม่เป็นไรคือผมมี energy โคตรเยอะ วนกลับไปเผลอเปิดแฟบ ลืมว่าแฟบมันไปแล้ว โอ้ยมุมกล้อง เธอเริ่มแพ้ครับเพราะว่าเครื่องไม่ไหว ว้ายกระสุนเพื่อน <laughs> ไปแล้วโอเค อุ้ยพังง่ายจัง แมว อุ้ยระเบิดเอ้าสวย เงิน ที่3ได้รับเงินทั้งหมด16,000ไม่ถึง20,000ด้วย ขอสักล้านหนึ่งได้ไหม ขอ7,500